ตอนนี้ก็ เป็นเวลา นี่นะคะ สี่ทุ่มครึ่งแล้ว พี่พร้อมหลับแล้วค่ะ คุณแม่ก็ต้องมาแอบถ่ายงานเบาๆ เสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวนางตื่น ถ้าเป็นคลิปก็ จะถ่ายแบบ ไม่ในห้องก็ตรงนู้นไกลๆนู่นเลย แต่ตรงนี้ตรงตรงโต๊ะนี้ต้องถ่ายแบบภาพนิ่งได้อย่างเดียว ไม่ต้องเปิดหรอก เดี๋ยวไปคอนแทคเลนส์ก่อนนะ โอมา หาค่านมให้ลูกจ้า หลายคนบอกว่าคุณแม่ขยันจังเลย นี่ค่ะคอนแทคเลนส์ เมื่อยมากตอนนี้ง่วงมากด้วย คือมองหน้าจะรู้ได้เลยนะคะว่า หน้าเพลียมากนะคะ แต่ก็ต้องฝืนทำเวลาถ่ายยังต้องให้สดชื่น นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ไม่นานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพูดมากไม่ได้ด้วย แล้วก็รีบถ่ายงาน แล้วก็รีบ ทำให้เสร็จไวๆ เพราะว่าจะได้มาถ่ายเสร็จแล้วก็ จะได้มาดูลูกต่อ อาบน้ำด้วยอาบน้ำด้วยทำอะไรเสร็จมาดูลูกต่อ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียงดังแล้วเปิดไฟจะได้ไม่ต้องสว่างลูกเลย อันนี้เวลาถ่ายงาน นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ จะผ้าคลุมไว้กลัว แสงไฟ โดนตาน้องแล้วก็ จะทำให้หลับไม่ค่อยสนิทอะไรเงี้ย เนาะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพูดเสียงดังไม่ได้เราก็จะรีบทำให้เสร็จไวๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่มีอะไรคลิปหน้าแล้วคุณแม่จะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีค่ะ โอเคค่ะสำหรับคืนนี้คุณแม่ก็ ถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แต่เป็นบางคลิปเป็นบางตัวสินค้านะคะ ก็ มี ที่อยู่ในนี้ก็ มีเต็มเลยนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนี้อีกก็จะเป็นสองของ นะคะ เป็นน้ำหอมนะคะคุณแม่ ซึ่งคุณแม่จะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ คืนนี้คุณแม่ก็จะรีบอาบน้ำแล้วก็จะรีบเข้านอน นอนกกอ้วนพร้อมนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว สคริปต์ที่คุณแม่เตรียม ไว้พรุ่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วข้างหน้า ข้างหลังค่ะ ไปข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ แล้วก็ มีอีกสคริปต์หนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีแต่ เป็นคลิปแล้วก็ เป็นคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นภาพนิ่งเยอะเป็นภาพ เป็นภาพนิ่ง รวมคลิป แบบที่เขาคิดเรทมาให้เรียบร้อยเยอะมาก นะคะแล้วก็ ที่คุณแม่เสนอ ราคาไปเองก็เยอะเหมือนกันนะคะแต่วันนี้คุณแม่แอบเกเรนิดนึงแอบไปเที่ยวกับเพื่อนๆมานะคะเดี๋ยวยังไม่ได้อัพ คลิปลงอัพวิดีโอลงแล้วก็ยังไม่ได้เอา รูปลงเนาะเพราะว่าคุณแม่รีบกลับมาปั่นงานก่อนเดี๋ยวจะงานจะไม่ทัน เสร็จเดี๋ยวจะไม่ทันลูกค้านะคะเพราะว่าปกติคุณแม่รับงานมาคุณแม่ก็ จะ ส่งภายใน สามถึงห้า วันนะคะแต่ไม่เกินห้าวันแน่นอนเพราะว่าเกรงใจเขาค่ะบางคนนะคะเขาขายของเขาก็อยากได้แบบ ภาพไวๆเอาเพื่อไปโปรโมทสินค้าเขาไปโปรโปรโมท งานเขาโปรโมทสินค้าเขาเนาะเขาก็อยากจะขายของขายอะไรเขาเนาะช่วงโควิดคุณแม่ก็เข้าใจอยู่นะคะก็เร่งทำให้อยู่คุณแม่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปผ่อนคลายที่ไหนเลยก็เพิ่งมีเพื่อนชวนไปวันนี้ก็ไปกับเพื่อนนิดนึง พอดีวันตื่นแล้วค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เมื่อกี้นางขยับตัว อันนั้นเห็นขาอยู่นั้น เห็นขาอยู่นั้นคือคุณพ่อนะคะคุณพ่อก็หลับไปกับลูกแล้วเหลือแต่คุณแม่นั่งปั่นงานอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ เต็มโต๊ะไปหมด เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูอ้วนใกล้ๆ นางขยับตัวนางขยับตัวแล้ว เนี่ยนะคะคุณชีวิตคุณแม่คุณแม่ลูกอ่อนค่ะ ชีวิตคุณแม่ก็คือแบบ จะนั่งถ่ายงานตรงนี้เนี่ยนั่งถ่ายงานตรงนี้ นั่งทำงานจดงานตรงนี้แล้วก็ จะไกวเปไปด้วย อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็ไกวเปถ้าสมมติจดสคริปต์อีกมือหนึ่งก็จดสคริปต์ แล้วก็ถ้าเวลานาง นิ่งแม่ก็ได้ถ่ายงานถ่ายรูป ถ้าเป็นภาพนิ่งนะคะแต่ถ้าสมมติเป็นวิดีโอนี้หมดสิทธิ์เลยเพราะเสียงจะเข้า คุณแม่ก็ต้องให้พี่เลี้ยงก็คือคุณยาย คุณยายมาช่วยคุณยายน่ารักมากคุณยายคอยดูแลตลอดนะคะ คือช่วงเนี้ย นางก็จะติดคุณยายด้วยเป็นแม่คนที่สอง ของนางเลยก็ว่าได้เพราะคุณแม่ต้อง ช่วงนี้คุณแม่ไม่ได้รับงานข้างนอกเนาะถ่ายแบบข้างนอกไม่ได้รับก็จะแบบว่า รีวิวสินค้าอยู่กับบ้านเพราะว่านางยังเล็กอยู่ก็เลยยังไม่อยากออกไปไหน แล้วก็ ตอนนี้โรคอะไรก็เยอะ แม่ก็แม่ก็ไม่ได้แบบไปถ่ายข้างนอกเลย เพราะว่าจะ ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านตลอด ถ่ายอยู่บ้านตลอดนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไร มากมายนะคะ แล้วก็ เพราะว่ามันมันออกไปไหนไม่ได้ มันใช้ชีวิตประจำวันไปไหนไม่ได้นอกจากแบบอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ย มันก็จะจะจำเจนิดนึง ถ้าสมมติคุณแม่มีเวลานะคะ คุณแม่ก็จะแบบหาทำคลิปที่ใหม่ๆ ที่น่าสนใจน่าสนใจมากกว่านี้ หรือว่าใครนะคะ อยากจะให้คุณแม่ ถ่ายแบบไหนทำคลิปแบบไหนก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้ด้วยนะคะ คุณแม่ก็จะแบบว่า มีกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปนะคะ แล้วส่วนไหนที่ไม่ดีส่วนไหนที่ ดูแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ดีเลยติสามารถติชมกันมาได้ คุณแม่ก็จะรับเอาไปปรับปรุงนะคะ เอาไปปรับปรุงเพื่อให้ทำคลิปดีๆต่อไปในภายภาคหน้าในในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคุณแม่รีบไปอาบน้ำแล้วก็รีบเอา น้องเข้านอน หลายคนถามมาเยอะมากเลยว่าทำไมน้องถึงนอนเปลแบบนี้ นอนเปลอย่างนี้ทั้งคืนหรือเปล่า ไม่ได้นอนทั้งคืนค่ะ เพราะว่าน้องติดเปลติดเปลไกวแบบนี้ นะคะ เนี่ยติดเปลไกวอย่างเงี้ยต้องไกวไกวตลอด ถ้าไม่ไกวนางก็จะไม่หลับ ถ้าสมมตินอนเอานอนที่นอนเลย นางก็จะแบบ นอนหลับยากมาก ถ้าสมมตินางไม่ง่วงอ่ะ ไม่ง่วงมากๆอ่ะ นางก็จะไม่หลับเลย นะคะ ก็คือ จะกล่อมให้หลับอยู่ จะกล่อมให้หลับบนเปลนี้ก่อน แล้วพอหลับเสร็จแล้วอ่ะ คุณแม่ก็จะอุ้มไปนอนบนที่นอนด้วยกันนะคะ ก็มีเท่านี้แหละเนาะ ก็ไม่มีอะไรก็จริงๆอยากจะเอาเปลนี้ออกแล้ว แบบมันดูเกะกะมากเลย แต่คือน้องยังติดเปลนี้อยู่ ก็เลยยังออกไม่ได้ เนี่ยเปลนี้ก็ซื้อมาตั้งนานแล้วสีเขียวเห็นไหมคะ นางไม่ยอมนอน นอนไม่หลับ ก็พยายามจะหัดให้นอนอยู่ เพราะว่าตอนนี้นางเริ่มคลานแล้วดื้อมาก คือคุณแม่จับไม่ทันนะจับ ทันจับขาได้อย่างเดียวคุณแม่ก็แบบโอ้ช่วงนี้คุณแม่จะเหนื่อยเยอะขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะคะ แล้วก็เราจะท้อไม่ได้ถอยไม่ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้ด้วยนะคะ เพื่อคุณแม่จะได้ทำงานเพื่อได้มีเงินได้ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้กับอ้วนนะคะ ให้กับ น้องพร้อมนะคะ ให้กับพี่พร้อมของเรานะคะ ให้กับ เฮียพร้อมนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ รีบไปอาบน้ำนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีค่ะทุกคน